เกิด Happy Birthday Happy New Year Happy Anniversary Happy ทุกอย่างมีความสุขมากๆ
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
แล้วขอให้เธอมีความสุขกับคนอื่นนะอุ้ยเนี่ยน่ารักมากเลยแฟนผมเองคนนู้
ตาม
โอเคก็กลับสวัสดีตบเช็ดไปทีหนึ่งโอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในช่อง
นะครับผม
แพนด้า
เอ็ก
X2
โอ้สนุกเกินช่องนี้
สู้ไม่สู้
ไม่วันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่พวกมึงอ่ะไปเที่ยวเสร็จเดนขอโทรหาเมียกูก่อนโอเคป่ะโอ้เราเล่น
โคตรแรง
อะไรคลิปไปหน่อยมานะครับวันนี้คือผมเนี่ยอันนี้พูดจริง ไอ้ฟิล์มมาเนี่ยอยู่กับผมทุกวันตั้งแต่ผมเป็นโควิดตั้งแต่วันที่6กูไม่ได้คุยกับออยเลย1 เดือนเต็มเพราะเรื่อง
เล่นไอจี
แค่นี้นะครับคืองอน1 เดือนไม่ได้คุยกันนะครับเดี๋ยวนี้เราจะโทรไปหาออยนะครับว่ามันจะรับหรือเปล่าเดี๋ยวผมวิดีโอคอลไปเลยแล้วกันเดี๋ยววิดีโอคอลไปเลยนะคนดูอ่ะผมให้ดูได้เลยว่า1 เดือนอ่ะไม่ได้คุยกันดีเลยนะครับคนดูนะแบบมันด่าผมไอ้เชี่ยผมก็เลยตึ๊ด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 ไอ้เหี้ย
นี่ เออเขาไม่รับเหรอ
มันตึ๊ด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 ไม่มีสัญญาณ
เขาลืมพี่ไปแล้ว
โอ้
ที่เขามีคนใหม่แล้วพี่รู้ไหมเนี่ย เป็นหนุ่มลากไซอ่ะหินเงาอ่ะเกี่ยวข้าวใส่หมวกกันน็อกเต็มใบอ่ะ
เฮ้ยเอาเก้าอี้มาลองที
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
บุหรี่ด้วย ไม่ได้เลย
เป็นไรอ่ะ
ไปควันควัน
เป็นไร
ทำควันให้หน่อยดิเฮ้ยไม่เอากระดาษมา
เป็นนี่แหละกันแม่พี่โน่
ไม่เอาเหี้ยเอาเหม็นด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ยแล้วมันไม่รับโทรศัพท์กูเลยอ่ะ
อะไรปะ
มาเดี๋ยวต่อไปโทรหาเพื่อนรักผมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมาพรุ่งนี้นะแต่ว่าโทรหามันวันนี้ก่อนแล้วกันโอ้ไม่รับไปเหี้ยเฮ้ย Happy birthday เพื่อนยังครับเปิดกล้องด้วย
ไอ้ แฮป
เฮ้ย Happy birthday ขอแบบคำอวยพรหน่อย
อันหนึ่ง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 
มีเวลาแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ Happy birthday ก็ดีไม่อยากดูเลยสำคัญอะไรอ่ะ
มา
มา
ก็ขอให้น้องด้ามีความสุขมากๆนะผมคิดอะไรประสบปรารถนานั่นเองนะครับแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็เชื่อฟังกูบ้างนะอะไรที่ไม่ดีบอกไม่ดีนะเว้ยไม่ใช่แบบว่าจะไปทำอะไร
อ๋อเหรอบอกตัวมึงเถอะไอ้เหี้ยบอกตัวมึงเองนะ
แล้วผม
อันนี้สสข้าวสารครับผมกำลังคุยกับสสข้าวสารอยู่ <laughs> โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
เอ้ยขอพูดกันดิขอพูดกันดิ
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้วันเกิดด้าทั้งทีนะครับผมมีเรื่องจะมาขายนั่นเองนะครับผม
นี่
จะขายเหรอ
มันขายกูจริงไอ้เหี้ย
ขายเพื่อนเหรอ
พี่กูมาพี่กูมาเหี้ย เย้พี่กูมา พี่กูมา อุ้ยไม่จริงด้วยเอาไม่จริงอะไรพี่ รังสิตอะไรครับหนุ่มโคราชอันนี้แก๊ปซ่าอะไรครับ แก๊ปซ่าอะไร
แคปซ่าพากินหรือเปล่า
แกปเปอร์หัวแก๊งไหหลำ
แฟนผมมาปะเนี่ยอ๋อหาแฟนผมก่อนนะ
เกินไปไหมพี่
นี่แฟนผมพี่สวัสดีครับ
แม่งขับรถมา
พี่สวัสดีครับอุ้ยเนี่ยน่ารักมากเลยแฟนผมเองคนนู้ พี่แกขอบคุณนะที่เอาแฟนผมมานะพี่กลับไปแล้วไปพี่
ลาก่อนเถิดนาจอมขวัญ
อุ้ยบุหรี่จี้อะไรอ่ะโอ้ เราเล่น ฮัลโหล
สั่งวันเกิด Happy Birthday Happy New Year Happy Anniversary Happy ทุกอย่างมีความสุขมาก
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
เธอเปิดกล้องหน่อย เอาเปิดกล้องแป๊บนึงแป๊บนึงให้เขาดูเห็นหน้านิดนึงหน้าผากก็ได้เออ
Happy Birthday
Happy Birthday อะไรแค่เนี้ย
Birthday ขอสุขมาก
โอเค เราขอให้เธอมีความสุขกับคนอื่นนะโอเคงั้นเดี๋ยวไปละแค่นี้แหละ
บาย
คิดถึงคนเดิมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปพูวิล ใกล้ๆเดี๋ยวผมได้เข้ากล้องหน่อยไอ้เหี้ย
วิลล่าหาร35แต่ไปแค่5คน
มีพี
มีแก๊ปมีออย
ไม่มีพีอะไร
พีเอส
พีเสเดิร์ด
no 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 พีเสเดิร์ด
โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ทางด้านของบ้านพูวิลล่าแล้วนะครับวันนี้เราก็มากับอันนี้ใครครับเนี่ย
ครับผมดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชิโน่ครับ
ชิโน่ตัวยางไอ้เหี้ย
ซื้อมาเพื่ออะไร
นี่อันนี้จะเป็นสนามเฮ้ยเสียงดังกว่าคนอัดคลิปโย่
ทันทีแม่
อันนี้เป็นอันนี้ครับสระว่ายน้ำสไลเดอร์สไลด์หนอน
ไป
เฮ้ยนี่อาหารถ่ายอาหารก่อนโหยอาจจะม่วงๆนิดหนึ่งนะคนดูมันแบบค่อยน่ากินนี่ไอพวกที่ไม่มานะครับก็ไม่ต้องแดกไอ้เหี้ยพี่แกมเขาเซียนปังครับโอ้อันนี้น้องรักผมครับไม่ถ่ายไม่ได้เลยเฮ้ยท่าเต้นโชว์ไป อันนี้วันนี้ของมาแบบว่างแตกได้ไหมครับเป็นไรครับง่วงหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ใช่เฮ้ยไม่ได้หรอ
อันนี้จะเป็นสยามหัวหน้าเราเมื่อคืน ไม่เชื่อใครมาไม่รู้อยู่นะครับ แต่อันนี้แฟนผมนะครับแฟนผมแฟนใหม่ผม ชื่อพลอยนะครับเด็กขอคำคม
เดินทางสายเรียนลืมเมียได้เลย
เฮ้ย
อร่อยอร่อย
สวัสดีครับวันนี้ก็
เดย์ยัง ลาเล่น ผมก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่เพื่อนผมมันไม่ยอม
หน้าแดงๆนี่โดนอะไรมาเนี่ย
เหี้ยกูเมา ไม่ดูลินให้กูขนาดนี้
เราปิด
พี่จะบอกนะฟังพี่ดีนะ มันไม่ใช่แค่ธุรกิจแต่มันคือครอบครัว เจ็ด
คมจัด
เฮ้ย เดี๋ยว เราไปอยู่นู้น
Happy birthday ยัง
ไม่จบเลย
อวยพรครับอวยพร
Happy Birthday แพนด้าx2 ให้
ดูกล้องไม่ต้องฟิว
ดูอยู่เนี่ย
ลำเย้ ให้ลำต้องไม่เขียนด้วยมือเปล่า
เขาบอก
ไม่เอาเลยไม่เอาแล้ว
ไม่ช่างเขาบอกว่าได้เขียนได้แค่นี้น้องไม่พอ
เงินไม่พอเพราะเงินไม่ถึง
ไม่พี่ไม่พอเอางี้ขอก่อนขอพรก่อนขอพรก่อน
ขอให้พี่แก๊ปไม่เป็นมะเร็งตอนโต เอาเล่นเล่นขอให้ มีเงิน
ต้องขอในใจต้องขอในใจขอในใจ
อ๋อ
เอาให้ข้อผ่อนให้ตัวเอง
ใช่ขอให้ตัวเองขอเสร็จแล้วก็นึกก็ลืมตามาขอพุทธเลย แต่ดอกเดียวต้องดับนะ
ดอกเดียวทีเดียว
พูด ใช้น้ำมูกอย่างไรไอ้นี่อย่างไร
ทำดีๆคนอื่นเขากินต่อ เย้
พ่อยังไม่เปลี่ยนนี่ไอ้ได้ ไม่กินหรือพ่อมึง ไอ้เหี้ยฟิวง่ายท้องลงไปแล้วกล้องกูพัง ไปทำดีๆเอาปะ
ไม่ ที่ ตอนแรกก็จะดึกๆแหละแต่ว่าพี่ก็มาที่จะไม่ค่อยไหว
นะครับคนดูก็สิ้นสุดไปแล้วนะครับสำหรับของวันเกิดผมอาการตอนนี้นะครับก็เมื่อวานนี้ซัดน้ำหมักผลไม้ไปนะครับไม่ได้กินเหล้านะครับ
ผลไม้ยี่ห้ออะไรพี่
ยังไม่สั่งเลยไอ้เหี้ยกินแม่งเหมือนเหล้าแม่งติดอยู่ตรงเนี้ยร้อนมายันคออ่ะไอ้เหี้ย
เหล้าอะไรอ่ะ น้ำหมักผลไม้พี่
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
ดูคนแรกเลยดูตาแม่งวะ
ดูไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยตาอีกข้างไม่ใช้ขอนะ
ตายอีกครั้งถ้าไม่ใช้ขอนะ
อีกตัว
ก็เท่ากันแล้วก็โอ้ยเฮียพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็ว่าเท่านี้นะครับสำหรับวันเกิดปีนี้ก็มีความสุขมากขอบคุณทุกคนมาที่มานะครับขอบคุณสแกปเปอร์ขอบคุณ เฮียอะไรก็เฮียและคนที่ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรนะครับว่าเดี๋ยวไว้ไปฉลองกันวันอื่นนะครับคนดูนะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
ไลค์
อย่าลืม
กดแชร์
อย่าลืม
กดซับด้วย
โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย